สองคันคู่ ชิบหายแล้วสองคันคู่ ตายเลยช่วยแน่ช่วยแน่ช่วยหน่อย กินพร้อมกันเลย โอ้โอ้ไล่ปลา ยอดใส่ ด้วย มากิน กินแกะกินแกะกินแกะป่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 ะเฮ้ยอันนู้นกินกันนู้นเก้า อยู่ไหม กินคามือเลยเว้ยโอ้โหสุดยอดตอนเนี้ย ยังดีจัด แปะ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 
เฮ้ยกินมากิน
มากินกินมากินกิน มากิน โอ้โหยกอยู่ปลาทูเจ้า สู้ไปสู้ไปเร็วเร็วเร็วปลากินเร็ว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 อยู่ตึง
ไม่เห็นนะ
นะวันนี้ดูไง ผมจะดูพวกชอบตีคอมชอบตีคอมไงชอบตีคอมไง ลั่นลั่น ลั่น ไปแล้วลุด ไม่ต้องเชื่อตัว เอาถึงแล้วเหี้ย เอามันจะมาแล้ว วันจันทร์เนาะ
มีกัน
วันจันทร์เนาะวันจันทร์น้องอังคาร
เนี่ยโลกว่า เกือบ2 โล
กินดีๆที่กินดีๆดิ ตึงตึงตึง มัดเบ็ดจะมัดเบ็ดจะมัดเบ็ด แทะแทะแทะวะแทะวะ แทะวะ ตัวนี้แทะไว้ อุ่นบ่ายวันเอา แทะวะ แทะวะแทะวะ สุดยอด โอเค
เฮ้ยกินทุก ไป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 
ตึงตึงตึง เอาถูอีกแล้ว โอ้ยแล้ว เบาๆอย่าติดตัว จุ่มด้วยโอ้โห เนาะ จุ่มไปดิ เราตั้งมาทีเดียว ออกมาเลย ตายแล้ว เดี๋ยวมาตายเลย โอ้โห แบบแนวแบบตัดปลาแบบไม่เก่งกันเหมือนกันเลยมึงอ่ะสองคนอ่ะ นี่ตักกูลากขึ้นนะ มามาจะตักตัก ตักก็ลากขึ้นนะลากขึ้นก็ได้ ไงปลาทูอีกแล้ว มันเจี๊ยบแต่ละตัว ไหนจะแกง โอ้ตัวนึงใหญ่กว่าวะ ตัวนี้ไง ดูแต่ละตัว มันเจี๊ยบ แต่น้อย หัน ดูตัวนี้2 โลต้องมีตัวเนี้ย สุดยอด มันจัดไปหมด จะได้กินขึ้นมา มากิน กินแกะกินแกะกินแกะป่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 ะ
เกิน
มันโหด มันกดขึ้นมา
โดนไหม
ไม่เดี๋ยวตัวนี้น่าจะลงไปตักว่ะเขาสับไปเยอะแล้ว ปลาวายมันของแท้ เฮ้ยโดนตัดอันนี้เปล่าเฮ้ยตัวนี้กินป่ะเฮ้ยปลากินต่อกันเลยป่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยเอาเข้าไหนวะมาดิ
ไม่อยู่
มาดิ
ซ้ายอยู่ไหม
ลองดินี่วะ อยู่ไหม
ไม่อยู่
ข้ามมาฝั่งนี้วะ ที่สองอะ
ติดเลยไม่รุด
ไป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  อัดเลย เฮ้ยรุดเลย เย้ยหมอจะดูสายอ่ะ โอ้ยแท้ เป็นแท้ สัตว์ กินคามือเลยเว้ยโอ้โหสุดยอดตัวเนี้ย จัดอะ ของมันเด็ดจริงๆนี่เลอย่าง ล็อกหน้า ตรงที่พี่ตีนี่นะสากินดี วิธีตรงเนี้ย นู่นดูอะไรรอแล้วนู่น กินเกี้ยว ปลาทูปลาทีเกี้ยว แล้วใครมันจะตักให้เราเนี่ย ปลายาวเลยตัวเนี้ย อย่างนี้ขวามา
โอ้แม่งขึ้นจากต่อ
ขวามาโดนคันนู้นด้วย
ต่อ มัน
วิ่งออกต่อไหม ยำเย็น ตีครับ
ลุดไปเลยวะ
ตัวที่ติดต่ออยู่อะ
ใช่คนละตัว
ดูไซปลานิล ที่นี่วังหาด นี่เลยครับคันตกปลานิล ที่สวย ของค่ายน้ำมัน fishing ดากอนสตาร์ ลอกไวทูเคที่สวย ใส่เอ็นจีแม็ก ดูปลานิลไซ โคตรตึงอ่ะตึงจัดอ่ะตึงอ่ะมันตึงจริง อุ้ยหมด ทำล้าง
นั่งเลย
ข้างในมันเปื้อนมีดิน กินเทพอ่ะ ไป ลุย เหยียบมันพอแล้วซุบซุบซุบไปซุบไปซุบไป ซุบไปซุบไปเร็วเร็วเร็วปลากินเร็ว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 อยู่ตึง บอกอย่าหวาน พอไม่ทันเก็บสายไม่ทันปลาลุด ไม่ต้องหวานต้องเหวนต้องเหมือนเฮียแล้วเบ็ดตัวเริ่ม ดูไส้ปลาด้วย ให้มันกระแทกปุ๊บแล้วให้ออกอะไรแค่นั้นแหละเวลาปลากระแทก ปึ๊ก เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์หน่อย ตกเองชงเอง
วิ่งมา
มีการส่งวิ่ง ไปวิ่งไปวิ่งก่อน หวานเจี๊ยบ โชว์ตัวหน่อยดิ บันเทิงอ่ะ เดินลงใต้หน่อยดิ กล้องไม่ถึงเอองั้น สองคันคู่ จิ๊บหายแล้วสองคันคู่ ตายเลยช่วยแน่ช่วยแน่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแน่ เรื่องคู่อ่ะ อันนี้ 2 โลแน่ ขวาด้วยเลย หมดเลยลูก ว่าตักที่ตัวจะอับมือนะ ตักมาสองตัวไหม ยกมานี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ปะทู สุดยอด ดูอะ มา นี่มันของแท้ดู นี่มันปลาทูของแท้ดูนะดูด้วยเหยื่อไลฟิตเลอร์นี่แข็ง
ข้าวโพดไม่ได้กินเลย
วางก่อนเนอะพวกไม่เปื้อนนะ ปัญหาแก้ปัญหาชีวิตก่อนนะ
จุ๊บเนี่ยไม่
เดี๋ยวก็จะปั้นเบ็ดก็จะมัดวัวเบ็ดไว้ในถังแล้วน่ะ ป๋องอ่ะ นี่ก็ใกล้จะขัดแล้ว นี่นะ
ผมต้องมัดใหม่อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงเอาปลาใส่ก่อนไม่ต้องลีลา แล้วค่อยมัดทีหลัง ยกให้มันตะปูเลย ไปยังไงวะน่ะ มีเปล่า มีเปล่า ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงเที่ยว
อยู่ด้วย
หนีไปนะ หลุดไปแล้ววะ โอ้โหมดตะปูนเลยไปอ่ะ อันนี้กินเยอะ บอกมีปลา ติดอะไรมั้งวะ อุ่นบ่ายมันเอา
หุ่น
ใส่ยังไงไม่รู้ มาด้วยนะเรื่อง ตบมือแน่นอนว่า เหนียวจัดอะ
20 ปอนด์นะครับ
แล้วมึง โอ้โหมันสปูนเลยไม่ได้ดูอ่ะ
เห็นแล้ว อย่าบอกนะว่าทุนอ่ะ
มีทุนไหมล่ะต้องมีไหม เห็นไหมทุนอ่ะ กินไหมอันนี้กินไหม
ไม่เห็นแล้ว
เนี่ยมาเนี่ย
ทุน
แม่นะ
ใช่
มันคาวิ่งอะไรไปนู่นอ่ะ เอามึงเอาทุนก่อนดิปากกินคันนี้วะ ปากกินมา กินแท้วะกินแท้วะ แท้วะ แท้วะแท้วะของแท้แท้วะ มันของจริง โอ้ มันขาอะไรนี่เป็นไงล่ะ ยิงให้ใกล้ทุนแล้วนะตักมาด้วย ลุกแล้ว เล็งไว้นะ ที่เล็งได้อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย โอ้มึงไม่ไล่ป่าหรือมึงไปตักป่าน่ะ
ตัวเล็ก
เล็กเกี้ยอะไรป่า
ตัวเล็ก
ตรงนี้ก็ยกรออะไรล่ะ นี่
เฮ้ยผมบอกว่าเล็กแล้วนะเล็กกว่าด้วย
นี่ เอาไว้ ยิงตั้งนานแล้ว มัดเบ็ดจะมัดเบ็ดจะมัดเบ็ด แทะแทะแทะวะแทะวะ แทะวะ ตัวนี้แทะไว้ อย่านะอย่านะ2-3 ตัวนะหลุดอ่ะ เปีย งานเกินหรอกไป ถึงปีอะตัวนี้อ๋อมาเก็บนี่ก่อน ตักว่ามันหลุดไป2-3 ตัวแล้ว มันตรอย ไหนอย่าบังดิอย่าบังลบดิมึงลบดิ โอ้โหบิ๊กบอสตัวนี้ ยัด โอ้โหคนยังวะ จะปักกัน ใหญ่จัดเนี้ย ใหญ่จริง นานๆมาแต่มาใหญ่นะจ๊ะ ดูเลยครับคันดากอนตาตา ของค่ายดามัน fishing ลอกไวทุกเคปนินไซยักษ์ มันยักษ์จริงๆนะไอ้น้องตัวนี้ดูฮะ จอด
เยอะนะ
กินดีๆที่กินดีๆที่มา โอ้ยรู้ดิแกมา รู้ดิแกกึดเลยรู้ละ
ปลาไหมคุณ เห็นกระตุกบ่อยรุดตลอดเลยเนี่ยมึงเห็นได้ตะกี้น่ะยืนดูอยู่
มันรุดเลย ใช้เบ็ดเบอร์ใหญ่แล้วนะ
ตัวมันโตเกินแก
ปลาตัวมันใหญ่มันเข้าเยื่อปากข้างใน
อ๋อ
นี่เบ็ดเปลี่ยนเป็นเบอร์9แล้วเบ็ดอะไร มันจันเนาะ มันจันมันจันเนาะมันจันน้องน้องคาน รุด บุยเลยไอ้โดวะ ฮะ เอาถึงแล้วเหี้ย ยินก็มาแล้ว เอามา เบรกไปเกินขอเข้ามาขอเข้ามา
นักไหม
มองไม่เห็นเลยสาย สายสุดแล้วไม่เห็น พูดดัก เกือบสุดหวานเลย เส้นนั้นมันมองไม่เห็น
ขวาขวากลาง กลางเออลองนั้น
เข้ากลางอีกแล้วเราจะไปตักยังไงเข้ากลาง อย่างนี้นั่นวะ โอ้ตัวนี้ห้ามหลุดนะมึง ดูสายมันโดนอะไรนะ โอ้โหปลาใหญ่ ปลาเท่า
เบาเบามาก
เราบอกหวง มันเจี๊ยบนี่เลยครับ ตกปลานิล ดูคันด้วยแล้วก็ตา ลอกไวทูเคที่สวยดูไซส์ปลานิล ตักไหม ทำไมเจ้ามันขึ้นมาจากขุมไหนเจ้าเว้าอย่างนี้ ยอดไซส์ ด้วย เย็นนี้ก็เลยวะ รอเลยไม่ดี ตัวเบาจังวะตัวเนี้ย
เบาใช่ไหม เนอะ
มึงก็เอาอีกโดซุปเอาทุลีซุปไปโดนี่นะ
ไม่ต้องแล้ว
ตายซะก่อน
ไม่ตายอยู่ข้างบน ข้างล่างอะตาย
มือพันไหม หาย
เบานะ
นี่เราเหยียลงไป
ไอ้ว่าผมว่าเจ็บเองมัน ไม่ฟังมันมีหลงเราจังว่าโทรถามกันว่า โอ เคครับเดี๋ยวว่าจะเข้าไปดูแล้วเป็นคนน้อยแหละ
เอาไปข้างเดียว กูปล่อยปลาเด้งเข้าไปแล้วนะกูบอกเลยว่า ขวาวิ่งเข้าไปมันก็เข้าแล้ว
โอ้โหตัวนี้แม่งนักกว่า
เอา
นักกว่าตัวเมื่อกี้อีกอะ เนี่ยลองจับ
เหยียบตัวซับเปล่าวะ
ไม่ยับอยู่กลางเลยอยู่ลอดดากเลย
หมายหนึ่งแต้ม ไม่ต้องเชื่อตัว ดูคันดูคัน ปนินนะเนี่ย ไหนตึงจัดอ่ะ ไม่ต้องบอกให้อย่าอะไรนะนี่ <laughs> ฟิคิลเลอร์ สองฝั่งเลยโอ้โหดูขนาดเบรกยังหนืดอ่ะ ลองปลาก็วิ่ง มันไม่ยอมขึ้นน้ำเลย โอ้โห ว่าแล้ว สุดยอด ห้องแท้ ห้องแท้ว่า ห้องแท้แท้ว่าเอาอีกหางให้มันนอนอะไรยังไงดูเลย สุดยอด ปนิน เรียบร้อย สวัสดีทุกคน หันไปเลยนะ สักที
ทางขวาอยู่ซ้ายไม่อยู่ ไม่อยู่
ไม่เห็นอยู่เลย
คันนี้อยู่
โอ้โหมึงหลอกกู
โดนมัน ทางซ้ายโดนทางนั้น โดน
โดนนู้นนะ ดีอยู่นักเลงนี่หว่าหาเอ้ย ต่อไปแล้ว โอเคว่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป วางไว้ก่อน อ๋อ วางไว้เลย เก็บใส่ เอาเลย มันจะติดมาสองอัน รู้ก็ ขีดมัน ลากไว้นะไม่ได้เลยปึ๊กเลย
ติดป่ามึงน่ะ
มึงตาวะ โอเควะ
อะไรวะปลากินของน้ำมั้งถึงวิ
โอ้ โหยิงใส่ถึงก็ ติดป่าอะไรไม่ เดี๋ยวเว้ย สรุปก็ กินพร้อมกันเลย โอ้โอ้ไล่ปลา ที่ตีไม่อย่างนั้นนะ โอ้เราตีฝ่ายอย่างนี้ เอามาพร้อมกันเลยไม่ต้องลีลา เอาโพสก่อนก็ได้
พดเลย
มาซ้ายลูก มาขวาดิมาขวาดิเนาะ ปลาทูอีกแล้ว ตัวนู้นก็จะโดดตัวนี้ก็จะตัก เอ้า เอ้า แม่ สุดยอด ไม่ต้องถามเต็มหวิง ไม่ถามเหยื่ออะไรนะปลาทูดูด้วยปลาทูทู มันจะยังไม่วางนะ ดูไหนนะ
ไหนมาเปิดกล้องได้ดูบ้าง เยอะไหม
มึงกูปลดง่ายไงมึงปลดไม่ง่ายอ่ะเสือกโยนไปผ่านกันนี่ ปลาทู รู้จักบอก
แพ็คคู่นะ
มา
สองคันน่ะ
เลย รีบมาเลย ให้ยกกัน
เห็นไหม
ว่าแสงตายเลยว่าตัวเนี้ย เอาแทบแตกอ่ะ อักเลย กล้องใกล้หน่อยกัน จัด ดูประเด็นไซส์ยักษ์ครับ ผลงานวันนี้แค่หนึ่งพัก แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ดูครับ สุดยอดเห็นไหมกับเหยื่อฟิตคิลเลอร์เหยื่อปลามหาเทพ แม่ละพันหวานเจี๊ยบ ดูไซส์ปลาครับนะ สุดยอด ให้ดูไหม ก้มหายดูหน่อย สุดจัดเดินมาใกล้ แล้วก็ถ่ายเดินมาใกล้ สุดจัด หวานเจี๊ยบดู เดี๋ยวตัว ยกไม่ไหวนะครับ ดู ไซส์ปลานะครับโลกว่า2 โล สุดยอด โอเค คิดเลย